สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรายวิชาสุขศึกษาเรื่องการดูแลรักษาอวัยวะภายนอกกันครับ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลย การดูแลรักษาอวัยวะภายนอกอย่างถูกวิธี หนึ่ง การดูแลรักษาผมและศีรษะ สอง การดูแลรักษาผิวหนัง สาม การดูแลรักษามือ เท้า และเล็บ และอย่างสุดท้าย การดูแลรักษาตานะครับ หนึ่ง การดูแลรักษาผมและศีรษะ คือยังไงครับ หนึ่งเลยนะครับ สระผมให้สะอาด สอง เช็ดผมให้แห้ง สาม ควรสระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละสามครั้ง มาดูเรื่องที่สอง การดูแลรักษาผิวหนัง หนึ่ง การอาบน้ำให้สะอาดอย่างน้อยวันละสองครั้ง เช้าและเย็น สอง เวลาเราอาบน้ำแล้วนะครับ ไม่ใช่อาบน้ำแล้วก็ผ่านแล้วก็เช็ดตัวเลยนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ฟอกสบู่ให้ทั่วทุกส่วนของร่างกาย สาม ถูขี้ไคลตามซอกคอ แขน ขา และก็ล้างตัวให้สะอาดนะครับ สาม การดูแลรักษามือ เท้า และเล็บ หนึ่ง มือ ต้องดูแลรักษาด้วยการล้างมือให้สะอาด ก่อนและหลังรับประทานอาหาร รวมทั้งหลังการขับถ่ายทุกครั้งหรือหลังที่นักเรียนเข้าห้องน้ำนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อโรคไม่เข้าสู่ร่างกายนะครับ สอง เท้า ล้างเท้าให้สะอาดนะครับ สอง ไม่เดินเหยียบบนพื้นที่สกปรกหรือเฉอะแฉะโดยไม่สวมรองเท้า สาม สวมรองเท้าที่มีขนาดพอดีเท้า ไม่คับหรือหลวมจนเกินไปนะครับ สี่ สวมรองเท้าและถุงเท้าที่สะอาด ไม่สวมรองเท้าและถุงเท้าที่เปียกหรืออับชื้นนะครับ สาม เล็บ ตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้น และรักษาให้สะอาดอยู่เสมอ ล้างมือ ล้างเท้าให้สะอาดก่อนตัดเล็บ และสิ่งสกปรกที่อยู่ในตามซอกเล็บให้หมดนะครับ แล้วล้างมือล้างเท้าให้สะอาดอีกครั้ง อ่า อย่างสุดท้ายการดูแลรักษาตา หนึ่ง ทำงานอ่านหนังสือหรือเขียนหนังสือที่มีแสงสว่างพอดี สอง อ่านหนังสือหรือเขียนหนังสือควรให้ห่างจากตาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร สาม หลังจากอ่านหนังสือเป็นเวลานานๆนะครับ ให้นักเรียนควรพักสายตาโดยการหลับตาสักครู่ สี่ ถ้ามีผงหรือฝุ่นละอองเข้าตา ห้ามนักเรียนเลยครับ ห้ามขยี้ตา ให้นักเรียนนะครับ ลืมตาในน้ำที่สะอาด หรือน้ำยาล้างตา ห้า ไม่ใช้มือหรือผ้าที่ไม่สะอาดเช็ดตา เพราะอาจจะทำให้ตาได้รับเชื้อโรคได้ หก ไม่ใช้คอมพิวเตอร์หรือโทรทัศน์ แต่ตอนนี้คุณครูคิดว่าเด็กๆน่าจะติดมือถือเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ควรใช้เป็นเวลานาน เพราะจะทำให้สายตาเสียได้นะครับ เจ็ด ไม่มองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่า เพราะอาจจะทำให้ตาบอดได้ แปด ถ้ามีความผิดปกติเกี่ยวกับตา ควรบอกพ่อแม่ผู้ปกครองหรือให้นักเรียนไปพบแพทย์นะครับ เก้า รับประทานอาหารที่มีวิตามินที่ช่วยบำรุงสายตา เช่น ผักบุ้ง ผักคะน้า ฟักทอง เป็นต้นนะครับ ส่วนใบงานในสัปดาห์นี้ ครูก็ให้นักเรียนนะครับ โยงเส้นจับคู่ภาพกับวิธีดูแลรักษาอวัยวะภายนอกให้ถูกต้อง อย่างเช่นถ้าเกิดจำไม่ได้นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยย้อนคลิปกลับไปดูว่า เอ๊ะ การดูแลรักษาอวัยวะภายนอกเนี่ย ตา ห้ามทำอะไรนะ ผมและศีรษะ เอ๊ะ เราควรทำอะไรนะ อ่า นะครับ ใบงานวันนี้ก็ไม่ได้ยาก ถ้าเกิดเด็กๆทำใส่สมุดก็เขียนเลขตามนี้เลยครับ แล้วก็โยงเส้นให้ถูกต้องนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้ KruTong ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ แล้วเราไปเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ ขอบคุณครับ